ครับวันนี้จังหวัดเลยก็ได้มีโอกาสในการต้อนรับ น้องๆมิสไซซีนะครับ สิบท่านด้วยกันนะฮะก็ใน เรื่องของ การที่ มิสไซซีเนี่ย จะมาช่วย นะครับในการที่จะ ทำให้จังหวัดเลยเนี่ยได้ ได้ได้โปรโมทนะครับให้จังหวัดเลยเนี่ยมี เขาเรียกนะมีคนมีผู้คนเนี่ยได้รู้จักจังหวัดเลยเพิ่มมากขึ้นเนี่ย จังหวัดเลยเนี่ยมีศักยภาพนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยว สูงมากนะครับเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงเพื่อจะดึงศักยภาพพวกนี้ออกมานะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งก็คือน้องๆมิสไซซีเนี่ยสามารถที่จะดึงศักยภาพของจังหวัดเลยเนี่ยออกมาให้สู่สายตา พี่น้องชาวไทยหรือพี่น้องต่างชาติได้นะครับวันนี้จังหวัดเลยเนี่ย มีมิติอยู่ นิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการที่จะเชิญชวนนะครับชาวไทยเองก็ตามนะครับรวมถึงชาวต่างชาติเนี่ยให้เข้ามา เที่ยวชมนะครับในในพื้นที่จังหวัดเลย อย่างที่ผมกราบเรียนว่าศักยภาพจังหวัดเลยเนี่ยมีสูงมากในเรื่องของการท่องเที่ยวนะมีเรื่องของ อาหารอากาศอารมณ์แล้วก็ความปลอดภัยนะผมเน้นใน สามสี่ จุดเนี้ยนะครับ น้องๆทั้งสิบท่านเนี่ยนะฮะ ในภาวะที่อยู่เมืองเลยหรือนะครับในตอนที่จะ ดึงศักยภาพเนี่ยเมื่อกี้ผมได้แนะนำไปว่าแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ที่จังหวัดเลยเนี่ยสำคัญเพราะว่าทำให้พี่น้องเนี่ยที่ อยู่ตามชุมชนเนี่ยได้มีรายได้เพิ่มนะครับมีอาชีพเพิ่มมีรายได้เพิ่มนะเขาก็จะมีศักยภาพในการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ น้องๆมีส่วนสำคัญครับในการที่จะดึงศักยภาพนี้ออกมานะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทีมงานนะครับทุกท่านที่ได้กรุณานะครับนำน้องๆมิสไซซีเนี่ยมาเยือนจังหวัดเลยนะครับแล้วผมว่าในโอกาสต่อไปเนี่ยจะได้เห็นนะครับน้องๆตามสื่อต่างๆนะครับที่จะได้ช่วยโฆษณาจังหวัดเลยนะครับให้เป็นที่รู้จักทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างประเทศครับวันนี้ก็ขอต้อนรับน้องๆทั้งสิบท่านนะครับ ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะฮะที่ จะเราจะเห็นตามสื่อนะครับมีทั้งเสื้อมีทั้งกางเกงเนี่ยที่จังหวัดเลยก็มีเหมือนกันนะครับเรามีคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยจะเป็นตัวออกแบบนะออกแบบเพื่อที่จะนำแบบเนี่ยให้พี่น้องประชาชนได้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 นำไปใช้ได้นำไปใช้ก็คือเอ่อมีโมเดลอย่างนี้ครับเสื้อสามผีกางเกงสามดอกนะฮะเสื้อสามผีก็คือเอ่อผีบุ้งเต้าผีขนน้ำแล้วก็ผี
ได้สวมใส่ ตาโขน ตาโขน
ตาโขนนะฮะ ส่วนกางเกงสามดอกเนี่ยก็จะเป็นดอกไม้ประจำถิ่นของเมืองเลยนะครับเช่นดอกคริสต์มาสดอกฝ้าย <laughs> เห็นไหมครับเก่งไหมครับ <laughs> ก็เป็นดอกไม้พื้นถิ่นนะดอกไม้พื้นถิ่นของจังหวัดเลย เอ่อก็เมื่อสักครู่ผมได้กราบเรียนไปครับว่าศักยภาพของจังหวัดเลยในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมีสูงมากนะฮะเอ่อจังหวัดเลยเนี่ย ยึดหลักอยู่ สามสี่ ประการด้วยกันนะครับ เรื่องของอาหาร ก็คือเป็นคลีนนะครับ เรื่องของอากาศนะตอนที่นี้ไม่ต้องพูดถึงว่าอากาศดีไหมนะครับ เพราะว่าในยามที่เอ่ออากาศร้อนก็ไม่ร้อนนะอากาศเย็นก็หนาวเหน็บสบาย ชื่นใจแล้วนะครับ แล้วก็เอ่ออาหารอากาศอารมณ์นะฮะอารมณ์นี่ก็คือเราบริหารอารมณ์ของนักท่องเที่ยวเนี่ยด้วยการที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของความปลอดภัย นะความปลอดภัยที่นี้เนี่ยผมเน้นย้ำกับส่วนราชการทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะฮะไม่ว่าในเรื่องของโครงสร้างเรื่องของการท่องเที่ยว ป้ายเตือนความปลอดภัยนะครับ รวมถึงนะครับในเรื่องของการรักษาความปลอดภัย อันนี้ครบครบถ้วนบริบูรณ์นะครับ ก็อยากฝากน้องๆดีกว่านะครับมิสไซซีนะได้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดเลยนะครับ ให้มีมิติในเรื่องของการดึงศักยภาพเนี่ยออกมาสู่สายตา ทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะครับ ขอบคุณครับ